บทเรียนชีวิตเลวีติโกตอนที่หนึ่ง คำนำ ข้อพระคัมภีร์ เลวีติโกบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง บทที่ยี่สิบเจ็ดข้อสามสิบสี่ ข่าวสารในตอนนี้เราจะกล่าวถึงคำนำ
สำหรับบทเรียนชีวิตเลวีติโก
เลขโรมันหนึ่ง การคืบหน้าแห่งการเปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเรามาถึงหนังสือเลวีติโก ก่อนอื่นเราจะต้องมีแนวคิดกว้างๆเกี่ยวกับการคืบหน้าแห่งการเปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนที่ศึกษาพระคัมภีร์ล้วนรู้ว่าการเปิดเผยของพระเจ้าในพระคัมภีร์นั้น มีการก้าวหน้าไปเป็นลำดับ เมื่อพระเจ้าทรงเปิดเผยเรื่องใดๆในพระคัมภีร์ พระองค์ไม่ได้ทรงเปิดเผยเรื่องนั้นอย่างครบบริบูรณ์ในหนังสือเล่มเดียว ดังนั้นเราจึงไม่อาจมองภาพรวมที่ครบถ้วนแห่งการเปิดเผยของพระเจ้าได้โดยดูจากหนังสือเล่มเดียว การเปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์มีการคืบหน้าจากระยะหนึ่งไปสู่อีกระยะหนึ่ง จากระดับหนึ่งไปสู่อีกระดับหนึ่ง จากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง เมื่อไปถึงบทสุดท้ายของพระคัมภีร์แล้ว เราจะมองเห็นภาพรวมที่ครบถ้วนแห่งการเปิดเผยของพระเจ้า การเปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์ในพระคัมภีร์มีการคืบหน้าไปอย่างไม่หยุด พระคัมภีร์ใช้เวลาเขียนนานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี โดยเริ่มจากสมัยของโมเสและจบลงที่สมัยของโยฮัน การเปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์ก็อาศัยระยะเวลายาวนานเช่นนี้กว่าจะครบถ้วน และในที่สุดหนังสือต่างๆในพระคัมภีร์ก็ถูกจัดเรียงตามลำดับอย่างมีความหมาย ในการสืบค้นความคืบหน้าของการเปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์ เราจึงต้องไล่ตามลำดับของพระคัมภีร์ ตอนนี้ให้เรามาพิจารณากันว่าการเปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์มีการคืบหน้าไปอย่างไรบ้างในหนังสือสามเล่มแรกของพระคัมภีร์ คือในเยเนซิส เอ็กโซโด และเลวีติโก เลขอาราบิกหนึ่ง ในเยเนซิส การเนรมิตสร้างของพระเจ้าและการตกต่ำของมนุษย์ หนังสือเยเนซิสเปิดเผยถึงการเนรมิตสร้างของพระเจ้าและการตกต่ำของมนุษย์ เมื่อดูตามเยเนซิสก็จะเห็นว่ามนุษย์ได้ตกต่ำไปทีละขั้นทีละขั้น คือจากพระเจ้าไปสู่มโนธรรม จากมโนธรรมไปสู่การปกครองของมนุษย์ จากการปกครองของมนุษย์ไปสู่การกบฏ ในการกบฏนี้ มนุษย์ก็ได้ละทิ้งพระเจ้าแล้วหันไปนมัสการรูปเคารพ หลังจากที่มนุษย์ได้กบฏต่อพระเจ้าที่บาเบลแล้ว พระเจ้าก็ทรงละเผ่าพันธุ์ที่ถูกสร้าง แต่พระองค์ไม่อาจละทิ้ง และไม่ได้ละทิ้งพระประสงค์ของพระองค์แต่อย่างใด ดังนั้นหลังจากที่ทรงละจากเผ่าพันธุ์ที่ถูกสร้างแล้ว พระองค์ก็ทรงเรียกเผ่าพันธุ์ใหม่ ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกเลือกออกมา โดยเริ่มจากอับราฮัม พระเจ้าทรงสัญญาแก่อับราฮัมว่าบรรดาวงศ์วานของมนุษย์โลกจะได้รับพระพรเพราะเขา วงเล็บเยเนซิสบทที่สิบสองข้อสาม แต่สุดท้ายเผ่าพันธุ์ที่พระเจ้าทรงเลือกและเรียกออกมาก็ได้ตกต่ำไปจากการเลือกสรรและการทรงเรียกของพระเจ้าแล้วไปอยู่ในอียิปต์ซึ่งก็คืออยู่ในฝ่ายโลก ในเยเนซิสเราจะเห็นว่ามนุษย์ตกต่ำจากพระเจ้าไปสู่มโนธรรม จากมโนธรรมไปสู่การปกครองของมนุษย์ และจากการปกครองของมนุษย์ไปสู่การกบฏ และจากการกบฏไปสู่ฝ่ายโลก ฝ่ายโลกทุกวันนี้ได้สำแดงการตกต่ำของมนุษย์ออกมาอย่างถึงที่สุด เพราะฝ่ายโลกคือการสำแดงที่สุดยอดของขั้นตอนต่างๆในการตกต่ำของมนุษย์ ข้อแรกในเยเนซิสกล่าวว่า เมื่อแรกเริ่มนั้นพระเจ้าได้เนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์ทั้งหลายและแผ่นดิน ขณะที่ข้อสุดท้าย กล่าวว่าโยเซฟถูกบรรจุลงเก็บไว้ที่อียิปต์ วงเล็บบทที่ห้าสิบข้อยี่สิบหก ในข้อแรกมีการเนรมิตสร้างของพระเจ้า ส่วนข้อสุดท้ายมีผลลัพธ์จากทุกขั้นตอนแห่งการตกต่ำของมนุษย์ มนุษย์คนหนึ่งที่ถูกบรรจุลงอยู่ในอียิปต์ นี่ก็คือการเปิดเผยที่ชัดเจนในเยเนซิส เลขอาราบิกสอง ในเอ็กโซโด ความรอดของพระเจ้าและการก่อสร้างที่ประทับของพระองค์ หนังสือเอ็กโซโดเปิดเผยถึงความรอดของพระเจ้าและการก่อสร้างที่ประทับของพระองค์ ทั้งมนุษย์ที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้าง และมนุษย์ที่พระเจ้าทรงเลือก และเรียกออกมา ล้วนได้ตกต่ำก็จริง แต่พระเจ้าก็ยังคงเป็นพระเจ้า และพระองค์ก็ยังไม่ได้ผิดหวังด้วย ไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดยั้งพระองค์ หรือล้มล้างพระประสงค์ของพระองค์ได้ หลังจากที่มนุษย์ได้ตกต่ำไปจนถึงที่สุดแล้ว พระเจ้าก็เสด็จมาช่วยมนุษย์ที่ตกต่ำให้รอด หลังจากที่ทรงไถ่พลพ่ายที่ตกต่ำของพระองค์แล้ว พระเจ้าก็ทรงนำพวกเขาไปสู่จุดที่พวกเขาถูกพระองค์นั้นนำมาก่อสร้างเข้าด้วยกัน เป็นที่ประทับของพระองค์บนแผ่นดินโลก ดังนั้นในเอ็กโซโดเราจึงมองเห็นสองเรื่องเป็นหลัก คือการไถ่ของพระเจ้าและที่ประทับของพระเจ้า คำว่า เอ็กโซโด หมายถึงทางออก สิ่งที่เรามองเห็นในหนังสือ เอ็กโซโด คือหนทางที่จะออกจากการตกต่ำของมนุษย์ เยเนซิสสิ้นสุดลงด้วยมนุษย์ที่บรรจุลงไว้ในอียิปต์ แต่ในเอ็กโซโดมีหนทางที่จะออกจากโลงนี้ คือหนทางที่จะออกจากกล่องแห่งความตาย ทางออกนี้มีความเกี่ยวข้องกับการไถ่ของพระเจ้า การไถ่ของพระเจ้าจะนำเราออกจากโลง และนำเรากลับมาหาพระองค์เอง ในเอ็กโซโดบรรดาผู้ที่ถูกนำกลับมาหาพระเจ้า ล้วนได้รับบัญชาให้ก่อสร้างพลับพลา ซึ่งเป็นที่ประทับของพระเจ้า กรณีนี้บ่งชี้ว่า พระเจ้าไม่เพียงสามารถนำมนุษย์ที่ตกต่ำออกจากความตายเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้มนุษย์ผู้นี้ในการก่อสร้างที่ประทับสำหรับพระองค์บนแผ่นดินโลกได้ด้วย ในตอนท้ายของเยเนซิสมีโลงบรรจุศพที่ตายแล้ว ขณะที่ตอนท้ายของเอ็กโซโดมีพลับพลาที่บรรจุพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ ช่างเป็นความคืบหน้าที่ยิ่งใหญ่นัก ในเยเนซิสมีการเนรมิตสร้างของพระเจ้าและการตกต่ำของมนุษย์ แต่ในเอ็กโซโดมีการไถ่ของพระเจ้าและที่ประทับของพระเจ้า เราสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราไม่ได้อยู่ในการตกต่ำอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากการไถ่ของพระเจ้า โดยการไถ่เราถูกนำสู่ที่ประทับของพระเจ้าแล้ว ซึ่งสำหรับเราทั้งหลายในวันนี้ ที่ประทับนี้ก็คือคริสตจักร พลับพลาซึ่งเป็นที่ประทับของพระเจ้าในเอ็กโซโด เป็นแบบเล็งถึงคริสตจักร ที่ประทับของพระเจ้าในวันนี้ คือคริสตจักร และเราก็อยู่ในคริสตจักรนี้ เอ็กโซโดบทที่สี่สิบ กล่าวถึงพลับพลา แต่เลวีติโกบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง ซึ่งเป็นการสานต่อของเอ็กโซโด กล่าวถึงกระโจมประชุม ศัพท์สองคำนี้หมายถึงของอย่างเดียวกัน พลับพลาคือที่อยู่อาศัย ส่วนกระโจมประชุมคือสถานที่ประชุม พลับพลามีไว้สำหรับที่ประทับของพระเจ้า เป็นที่อยู่อาศัยของพระองค์ ส่วนกระโจมประชุมมีไว้ให้พลไพร่ของพระองค์ได้ประชุมกัน พลับพลาคือที่ประทับของพระเจ้า ทว่าที่ประทับนี้ก็เป็นศูนย์กลางให้พลไพร่ของพระเจ้าได้ประชุมกันด้วย ดังนั้นจึงเรียกว่ากระโจมประชุม กระโจมประชุมคือสถานที่ให้พระเจ้ากับพลไพร่ที่พระองค์ทรงไถ่ไว้ได้ประชุมกัน วันนี้คริสตจักรคือพลับพลาและกระโจมประชุม พระเจ้าทรงมีที่อยู่อาศัยบนโลกและที่อยู่อาศัยนี้ยังเป็นสถานที่ประชุมให้เราทั้งหลายได้ประชุมร่วมกันและประชุมร่วมกับพระเจ้าด้วย คริสตจักรคืออะไร คริสตจักรคือการประชุมของเหล่าผู้ได้รับความรอดกับพระเจ้าผู้ทำการช่วยให้รอด ทันทีที่พลับพลาถูกก่อสร้างและตั้งขึ้น พระเจ้าก็เสด็จมาอาศัยอยู่ในพลับพลา วงเล็บ เอ็กโซโดบทที่ สี่สิบ ข้อ สอง ข้อที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า พระเจ้าผู้อาศัยอยู่ในพลับพลาได้ทรงกลายเป็นพระเจ้าผู้อาศัยอยู่ท่ามกลางมนุษย์ พระเจ้าไม่ได้อยู่แต่ในสวรรค์ทั้งหลายอีกต่อไปแล้ว แม้เราจะไม่มีทางไปสวรรค์เพื่อพบกับพระเจ้าได้ แต่พระเจ้าก็ได้เสด็จมาตั้งพลับพลาอยู่ท่ามกลางพวกเรา วงเล็บโยฮันบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ กรณีนี้หมายความว่าพระเจ้าได้ทรงกลายเป็นเนื้อหนังมาเป็นมนุษย์ผู้หนึ่ง และมนุษย์ผู้นี้ก็ได้กลายเป็นพลับพลาของพระเจ้าบนแผ่นดินโลก พระเจ้าได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ทรงรับลักษณะสภาพของมนุษย์ ดังนั้นบัดนี้พระเจ้าจึงให้เราสามารถสัมผัสจับต้องได้ หนังสือกิตติคุณสี่เล่มเปิดเผยว่าวันหนึ่งพระเจ้าผู้สถิตอยู่ในสวรรค์ ซึ่งเราไม่อาจสัมผัสจับต้องได้นั้น ทรงมากลายเป็นพลับพลา คือกลายเป็นมนุษย์ผู้หนึ่งที่อยู่บนโลก เมื่อเสด็จลงมายังแผ่นดินโลกแล้ว พระองค์ได้ทรงแสดงตนแก่เราทั้งหลาย ในลักษณะสภาพของมนุษย์ ไม่ใช่ลักษณะสภาพของพระเจ้า พระองค์ผู้นี้เป็นใคร พระองค์คือมนุษย์หรือพระเจ้า พระองค์ก็คือมนุษย์พระเจ้า วันนี้พระเจ้าของเราไม่เป็นเพียงพระเจ้าที่อยู่ในสวรรค์ทั้งหลาย เพราะพระองค์ยังเป็นมนุษย์พระเจ้าที่เสด็จลงมายังโลกนี้ในลักษณะสภาพของมนุษย์ เพื่อจะมาเป็นพลับพลาอีกด้วย พลับพลาในเอ็กโซโดเป็นสิ่งที่มนุษย์เข้าสู่ภายในได้ ในการกลายเป็นเนื้อหนังของพระเจ้า เราไม่เพียงกลายเป็นมนุษย์ผู้หนึ่งเท่านั้น แต่พระองค์ยังทรงกลายเป็นพลับพลาที่ให้มนุษย์เข้าสู่ภายในได้อีกด้วย พระเจ้าทรงกำหนดชะตาชีวิตให้บุตรหลานชาวอิสราเอลทุกคนต้องเป็นปุโรหิต วงเล็บ เอ็กโซโดบทที่ สิบเก้า ข้อ หก เพื่อทุกคนจะได้มีสิทธิ์และเอกสิทธิ์ที่จะเข้าสู่พลับพลา ซึ่งก็คือเข้าสู่พระเจ้าและอาศัยอยู่ในพระเจ้าได้ ในพันธสัญญาเดิม เหล่าปุโรหิตสามารถเข้าสู่พลับพลา ในขณะที่วันนี้ผู้เชื่อในพระคริสต์อย่างเราทั้งหลายสามารถเข้าสู่พระเจ้าและอาศัยอยู่ในพระองค์ได้ พันธสัญญาใหม่ก็เอ่ยถึงการอาศัยอยู่ในพระเจ้า วงเล็บ หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบห้า ข้อสิบสาม บทที่สามข้อยี่สิบสี่ บทที่สองข้อหก พระเจ้าผู้กลายเป็นเนื้อหนังได้ทรงกลายเป็นที่อาศัยของเรา เป็นบ้านของเรา ซึ่งก็คือสถานที่แห่งการรับสุขนั่นเอง เลขอาราบิกสาม ในเลวีติโก การนมัสการและการดำเนินชีวิตของเหล่าผู้ได้รับการไถ่ ในเลวีติโกมีการนมัสการและการดำเนินชีวิตของเหล่าผู้ได้รับการไถ่ เราไม่ควรยึดตามความเข้าใจของคนทั่วไปเกี่ยวกับการนมัสการ ตามความเข้าใจของคนทั่วไปนั้น การนมัสการคือการคุกเข่ากราบ หรือทำพิธีนมัสการ แต่นี้ไม่ใช่ความหมายหลักของการนมัสการในพระคัมภีร์ ในพระคัมภีร์นั้น การนมัสการหมายถึงการที่เราติดต่อกับพระเจ้า เพื่อจะรับสุขส่วนที่มีอยู่ ร่วมกันกับพระเจ้า สำหรับการสามัคคีธรรมระหว่างเรากับพระองค์ ในเลวีติโก การนมัสการก็เป็นเรื่องของการติดต่อกับพระเจ้า โดยการรับสุขส่วนที่มีอยู่ร่วมกับพระองค์ ผลลัพธ์ของเรื่องนี้ คือการสามัคคีธรรมกับพระองค์ และการสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ การทำเช่นนี้จึงเป็นการนมัสการพระเจ้า เราได้พยายามที่จะมีภาคปฏิบัติของการนมัสการเช่นนี้มาหลายปีแล้ว แต่ข้าพเจ้าต้องพูดอย่างสัตย์จริงว่า เรายังไม่ประสบความสำเร็จมากนัก เราคล้ายจะมีทัศนคติของการนมัสการแห่งศาสนาติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด ยิ่งกว่านั้น หลายคนก็เติบโตขึ้นมา ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่การนมัสการแห่งศาสนา ทั้งยังเคยเรียนรู้ภาคปฏิบัติของการนมัสการเช่นนั้นมาก่อน ในที่สุดการนมัสการแห่งศาสนาจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา เรื่องนี้ได้ขัดขวางเราจนไม่อาจมีการนมัสการอย่างที่เปิดเผยไว้ในพระคัมภีร์ได้ เราต้องหันเปลี่ยนทัศนคติเกี่ยวกับการนมัสการ ทุกครั้งที่เรามาประชุมกัน เราควรมีการนมัสการที่เป็นการติดต่อกับพระเจ้า โดยการรับสุขพระคริสต์ผู้เป็นส่วนที่เรามีอยู่ร่วมกันกับพระเจ้า และเป็นส่วนที่เราทั้งหลายมีอยู่ร่วมกันด้วย ถ้าเรามีความเข้าใจเช่นนี้เกี่ยวกับการนมัสการ เมื่อเรามาร่วมประชุมกัน เราก็จะนำเอาประสบการณ์และการรับสุขที่เรามีต่อพระคริสต์ในชีวิตประจำวันของเรามาแบ่งปันกันอย่างแน่นอน เราอาจทำเช่นนี้ได้โดยการสรรเสริญ การอธิษฐาน และการเป็นพยาน เราต้องทิ้งหนทางในการนมัสการตามศาสนาและประเพณี และมีภาคปฏิบัติตามหนทาง ตามพระคัมภีร์ ดังที่ได้บรรยายไว้ในเทศกาลเลี้ยง ในเทศกาลเลี้ยงไม่มีการนมัสการแห่งศาสนาแต่อย่างใด แต่มีการรับสุขสิ่งต่างๆ ที่เหล่าพลพ่ายนำมาถวายแด่พระเจ้า พวกเขาได้รับสุขเครื่องบูชาเหล่านี้ร่วมกับพระเจ้า และได้ร่วมรับสุขด้วยกัน เราต้องมีการนมัสการที่มีชีวิตชีวา เที่ยงแท้ และอุดมสมบูรณ์ในพระคริสต์ การนมัสการเช่นนี้ เรียกร้องให้เราต้องมีประสบการณ์และการรับสุขต่อพระคริสต์ทุกวัน ทั้งยังเรียกร้องให้เราฝึกฝนวิญญาณของเราเพื่อจะปลดปล่อยทุกสิ่งที่เป็นฝ่ายพระคริสต์ซึ่งอยู่ในวิญญาณของเราออกมา เพื่อเราจะนำพระองค์มาแบ่งปันกับวิสุทธิชนคนอื่นๆด้วย ในการนมัสการเช่นนี้ พระเจ้าจะได้ทรงรับสุขพระคริสต์ และเราก็รับสุขพระองค์ด้วย นี่คือด้านหนึ่งของการเปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในหนังสือเลวีติโก สมมติว่าในการประชุมรอบหนึ่ง เราติดต่อกับพระเจ้าโดยการรับสุขพระคริสต์ ผู้เป็นส่วนที่เรามีอยู่ร่วมกับพระเจ้าและร่วมกับพี่น้องทั้งหลาย หลังจากที่ได้ร่วมประชุมเช่นนี้แล้ว เราก็จะบริสุทธิ์ เพราะผลลัพธ์ของการประชุมเช่นนี้ก็คือ การดำเนินชีวิตประจำวันที่บริสุทธิ์ เช่นนี้ เราก็จะไม่ใช่แค่ผู้นมัสการที่บริสุทธิ์เท่านั้น แต่เรายังเป็นพลไพร่ที่บริสุทธิ์ ผู้มีการดำเนินชีวิตประจำวันที่บริสุทธิ์อีกด้วย เรื่องนี้ก็คือส่วนหนึ่งของความคืบหน้าแห่งการเปิดเผยของพระเจ้าในเลวีติโก ความคืบหน้าแห่งการเปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์ในเยเนซิส เอ็กโซโด และเลวีติโก จะเห็นว่าเรามุ่งหน้าจากการเนรมิตสร้างผ่านการตกต่ำไปสู่การไถ่ และจากการไถ่ก็ไปสู่ที่ประทับของพระเจ้า อันเป็นที่ซึ่งเราได้นมัสการพระเจ้า ด้วยการติดต่อกับพระองค์ โดยมีพระคริสต์เป็นส่วนของเรา และด้วยการรับสุขส่วนนี้ร่วมกับพระองค์ และร่วมกับพี่น้องทั้งหลาย ผลลัพธ์จากการนมัสการเช่นนี้ ก็จะทำให้เรามีการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ในชีวิตประจำวันของเรา ดังนั้นในเลวีติโก พระเจ้าจึงไม่ได้มีแค่ที่ประทับบนแผ่นดินโลกเท่านั้น แต่พระองค์ยังได้มาซึ่งพลไพร่กลุ่มหนึ่งที่มานมัสการพระองค์ คือมาติดต่อกับพระองค์และรับสุขพระคริสต์ของพระองค์ ในฐานะส่วนที่มีอยู่ร่วมกันกับพระองค์ และร่วมกันกับพี่น้องทั้งหลาย โดยมีการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เพื่อสำแดงพระเจ้าเป็นผลลัพธ์ เรื่องนี้ย่อมเป็นความคืบหน้าแห่งการเปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน เลขโรมันสอง การเปรียบเทียบ ตอนนี้ให้เราลองทำการเปรียบเทียบระหว่างเอ็กโซโดและเลวีติโกกันในบางประเด็น เลขอาราบิกหนึ่ง การตรัสของพระเจ้าบนภูเขาซีนาย และการตรัสของพระเจ้าในพลับพลา เอ็กโซโดและเลวีติโกมีความแตกต่างกันที่มีนัยสำคัญอยู่บางประการ ความแตกต่างอย่างแรกที่เราอยากชี้ให้เห็นก็คือ สถานที่ซึ่งพระเจ้าตรัส ในเอ็กโซโดพระเจ้าตรัสบนภูเขาซีนาย ซึ่งก็เป็นแค่ภูเขา ส่วนในเลวีติโกพระเจ้าตรัสในพลับพลา ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างอย่างหนึ่ง ณ จุดนี้เราต้องถามว่าพระเจ้าในหนังสือเลวีติโกนั้นอยู่ที่ไหน ถ้าเราพูดกันอย่างกว้างๆแล้ว ในเยเนซิสนั้น พระเจ้าทรงอยู่ในสวรรค์ทั้งหลาย ในบางครั้งพระองค์ก็เสด็จมาเยี่ยมเยียนแผ่นดินโลกบ้าง แต่แล้วก็ยังคงเสด็จกลับไปสู่สวรรค์ทั้งหลาย ในเอ็กโซโด พระเจ้าทรงอยู่บนภูเขาซีนาย ในเลวีติโก พระเจ้าทรงอยู่ในพลับพลา ในกระโจมประชุม ในเยเนซิส พระเจ้าทรงอยู่ในสวรรค์ทั้งหลาย ในเอ็กโซโด พระเจ้าเสด็จลงมาอยู่บนภูเขาซีนาย เพื่อจะทรงทำการงานแห่งการก่อสร้างที่ประทับของพระองค์บนแผ่นดินโลก ในบทสุดท้ายของเอ็กโซโด พลับพลาก็ได้ตั้งขึ้นมา และมีการจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ไว้ภายในพลับพลา จากนั้นพระเจ้าก็เสด็จเข้าสู่พลับพลา เพื่อจะทรงอาศัยอยู่ที่นั่น บัดนี้ในเลวีติโก พระเจ้าทรงอยู่ในพลับพลา ซึ่งก็คือกระโจมประชุม และได้ตรัสอยู่ในกระโจมประชุม ข้อแรกและข้อสุดท้ายในเลวีติโกบ่งชี้ว่า หนังสือเล่มนี้ทั้งเล่มคือบทบันทึกถึงสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ การตรัสที่เริ่มจากเลวีติโกบทที่หนึ่งข้อหนึ่งนั้น เกิดขึ้นในพลับพลา ไม่ใช่ในสวรรค์ทั้งหลาย หรือบนภูเขาซีนาย การตรัสของพระเจ้าในวันนี้ก็ยังคงอยู่ในพลับพลาของพระองค์ ซึ่งพลับพลานี้ก็คือคริสตจักร ตามหลักการของแบบเล็งในที่นี้จะเห็นว่า พระเจ้าตรัสในคริสตจักรอันเป็นพลับพลาของพระองค์ ซึ่งก็คือกระโจมประชุม กระโจมประชุมนี้ก็คือสถานที่แห่งการตรัสของพระเจ้า ในคริสตจักรนั้นพระเจ้าย่อมตรัสอยู่ตลอดเวลา ชุมนุมใดๆจะเป็นคริสตจักรในความเป็นจริงและในทางปฏิบัติมากแค่ไหน ก็อยู่ที่ว่าที่นั่นมีการตรัสของพระเจ้ามากเท่าใด ถ้ากลุ่มใดไม่มีการตรัสของพระเจ้า ก็ยากที่จะถือว่ากลุ่มนั้นเป็นคริสตจักร ตามแบบเล็งนั้นกระโจมประชุมอยู่ที่ไหน การตรัสของพระเจ้าก็อยู่ที่นั่น บุตรหลานชาวอิสราเอลตั้งค่ายกันอยู่ในกระโจม นับหมื่นนับแสนหลัง แต่การตรัสของพระเจ้าก็อยู่ในกระโจมหลังเดียวเท่านั้น ก็คือกระโจมประชุม ซึ่งเป็นกระโจมหนึ่งเดียวนั้น เครื่องหมายหนึ่งเดียวของกระโจมประชุม คือการตรัสของพระเจ้า ตัวกระโจมประชุม ตลอดจนเครื่องประดับกระโจมนั้น อาจนำไปเลียนแบบหรือลอกเลียนได้ แต่การตรัสของพระเจ้า เอาไปทำอย่างนั้นไม่ได้ การตรัสของพระเจ้าไม่อาจลอกเลียน เลียนแบบ หรือจำลองได้ ทุกวันนี้หลักการก็ยังคงเหมือนเดิม ในคริสตจักรนั้น มีหลายอย่างที่ผู้อื่นอาจเลียนแบบ ลอกเลียนหรือจำลองได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เลียนแบบกันไม่ได้เลย นั่นก็คือการตรัสของพระเจ้า การตรัสของพระเจ้ามีเพียงหนึ่งเดียว และเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับพระเจ้าแต่ผู้เดียว ไม่ขึ้นอยู่กับมนุษย์เลย สมมติว่าวันหนึ่ง อาโรนเกิดไม่พอใจโมเสส ซึ่งเป็นผู้นำในกระโจมประชุม จึงรวบรวมชาวอิสราเอลกลุ่มหนึ่ง ออกไปทำพลับพลาขึ้นมาอีกหลังหนึ่ง พลับพลาของอาโรนนี่ก็จำลองมาจากพลับพลาต้นแบบหมดทุกอย่าง พลับพลาสองหลังนี้อาจเหมือนกันทุกประการ ทั้งสีสัน วัสดุ ลวดลาย และงานฝีมือ ถ้าท่านอยู่ที่นั่น ท่านจะไปยังพลับพลาหลังใด หลังที่โมเสสตั้งขึ้น หรือหลังที่อาโรนตั้งขึ้น ท่านอาจกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่มีวันไปที่พลับพลาของอาโรนเป็นอันขาด มีแต่พลับพลาของโมเสสเท่านั้น ที่ข้าพเจ้าจะไป นี่เป็นคำตอบที่ผิด แนวทางที่ถูกต้องในการตอบคำถามนี้ก็คือ ข้าพเจ้าไม่มีวันไปที่พลับพลาที่ไม่มีการตรัสของพระเจ้าเป็นอันขาด ข้าพเจ้าจะไปยังพลับพลาที่มีการตรัสของพระเจ้าเท่านั้น อันที่จริงข้าพเจ้าไม่ได้ไปหาพลับพลาด้วย ข้าพเจ้าไปหาการตรัสของพระเจ้าต่างหาก ถ้าไม่มีการตรัสของพระเจ้า พลับพลาก็ไร้ความหมาย ความล้ำค่าของพลับพลาไม่ได้ขึ้นอยู่กับทองคำ ซึ่งอยู่ในพลับพลา ในอียิปต์ยังมีทองคำมากกว่าในพลับพลาเสียอีก ความล้ำค่าของพลับพลาอยู่ที่การตรัสของพระเจ้าต่างหาก คริสตจักรในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ความล้ำค่าของคริสตจักรอยู่ที่การตรัสของพระเจ้า หรือถ้าจะพูดให้ดีกว่านี้ก็คือ อยู่ที่พระเจ้าผู้ทำการตรัส สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะในคริสตจักรเรามีการตรัสของพระเจ้า การตรัสนี้คือทรัพย์ล้ำค่าสำหรับเราทั้งหลาย เลขอาราบิกสอง เปลวเพลิงในเอ็กโซโด และพระคุณที่ไร้จำกัดในเลวีติโก ในเอ็กโซโดมีเปลวเพลิง ซึ่งมีกฎบัญญัติที่สำแดงความชอบธรรมของพระเจ้าเป็นพื้นฐาน ในเลวีติโกมีพระคุณที่ไร้จำกัด ซึ่งมีการไถ่ของพระคริสต์ที่สำแดงความชอบธรรมของพระเจ้าเป็นพื้นฐาน ในเอ็กโซโดมีเปลวเพลิงลุกโชน มีการประกาศใช้กฎบัญญัติและความชอบธรรมของพระเจ้า ก็เป็นที่ปรากฏ ทว่าสิ่งที่เปิดเผยในเลวีติโกไม่ใช่กฎบัญญัติของพระเจ้า แต่เป็นการไถ่ของพระคริสต์ ดังที่มีเครื่องหมายเล็งถึงเครื่องบูชา ในเอ็กโซโดมีกฎบัญญัติที่ปรับโทษ แต่ในเลวีติโกมีพระคริสต์ผู้ทำการไถ่ ดังนั้นในเลวีติโก ความชอบธรรมของพระเจ้าจึงสำแดงออกมาโดยพระคุณที่ไร้จำกัด ไม่ใช่โดยเปลวเพลิง ในเอ็กโซโดพระเจ้าตรัสมาจากเพลิง แต่ในเลวีติโก พระเจ้าตรัสอยู่ในพระคุณของพระองค์ สิ่งที่อยู่ในเลวีติโกไม่ใช่เปลวเพลิง แต่เป็นการสถิตอยู่ของพระเจ้าในฐานะพระคุณเพียงหนึ่งเดียว ที่ประทานให้พลไพร่ซึ่งพระองค์ทรงไถ่ไว้ เลขอาราบิกสาม เปลวเพลิงทำให้พระเจ้าน่าเกรงกลัว ส่วนการไถ่ของพระคริสต์ทำให้พระเจ้าน่าเข้าใกล้ ในเอ็กโซโด เปลวเพลิงทำให้ผู้คนเห็นว่าพระเจ้าน่าเกรงกลัว ส่วนในเลวีติโก การไถ่ของพระคริสต์ทำให้ผู้คนสามารถเข้าใกล้พระเจ้าได้ ในเอ็กโซโด พระเจ้าเป็นผู้ที่น่าเกรงกลัว และไม่มีผู้ใดเข้าใกล้พระองค์ หรือเข้าถึงพระองค์ ส่วนในเลวีติโก การไถ่ของพระคริสต์ไม่เพียงทำให้ผู้คนสามารถเข้าใกล้หรือเข้าเฝ้าพระเจ้าได้เท่านั้น แต่ยังสามารถร่วมรับประทานอาหารด้วยกันกับพระองค์ ซึ่งก็คือร่วมรับสุขและร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์ด้วย ทุกวันนี้ในคริสตจักรเราก็เข้าใกล้พระเจ้าได้ เราสามารถติดต่อกับพระองค์ ร่วมรับสุขกับพระองค์ และร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์ได้ ก็คือรับสุขพระคริสต์ด้วยกันกับพระองค์ นี่คือการเปิดเผยที่อยู่ในหนังสือเลวีติโก เลขโรมันสาม เค้าโครงสำคัญ ตอนนี้เราต้องมาดูเค้าโครงสำคัญของหนังสือเลวีติโก เค้าโครงสำคัญคือ โดยพลับพลาพร้อมด้วยเครื่องบูชา โดยเหล่าปุโรหิต พลไพร่ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้ ซึ่งสามารถสามัคคีธรรมกับพระเจ้า ปรนนิบัติพระเจ้า และพลไพร่ที่บริสุทธิ์ของพระเจ้า ผู้มีการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ ซึ่งสำแดงพระเจ้า การสามัคคีธรรมกับพระเจ้าหมายถึง การร่วมเทศกาลเลี้ยงกับพระเจ้า คือรับสุขพระคริสต์ร่วมกับพระเจ้า เรื่องนี้เกิดขึ้นได้โดยพลับพลา พร้อมด้วยเครื่องบูชา และโดยเหล่าปุโรหิต ซึ่งสำหรับเราทั้งหลายในวันนี้ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของพระคริสต์ ผลลัพธ์ของการรับสุขพระคริสต์ร่วมกับพระเจ้า ก็จะทำให้เรากลายเป็นพลไพร่ที่บริสุทธิ์ของพระเจ้า ซึ่งมีการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ การดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นี้ คือผลลัพธ์ของการรับสุขพระคริสต์ เมื่อเรารับสุขพระคริสต์ร่วมกับพระเจ้า ก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์ ผลลัพธ์ที่ว่านี้ก็คือ การดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ คือการดำเนินชีวิตซึ่งทุกสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ล้วนแต่บริสุทธิ์ ในฐานะพลไพร่ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้ เราอาศัยพลับพลา พร้อมด้วยเครื่องบูชา และโดยเหล่าปุโรหิต จึงสามารถติดต่อกับพระเจ้า สามัคคีธรรมกับพระเจ้า โดยการรับสุขพระคริสต์ ปรนนิบัติพระเจ้าอยู่ในพระคริสต์ และเป็นพลไพร่ที่บริสุทธิ์อยู่ในพระคริสต์ ซึ่งมีการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ เลขโรมันสี่ แนวคิดศูนย์กลาง แนวคิดศูนย์กลางของเลวีติโกคือ พระคริสต์ทรงเป็นทุกสิ่งในการสามัคคีธรรม การปรนนิบัติ และการดำเนินชีวิตของพลไพร่ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้ สโคฟิล วงเล็บ ดอกเตอร์ ซี ไอ สโคฟิล เคยชี้ให้เห็นว่าเราจะให้พระคริสต์ได้ในทุกหน้ากระดาษของหนังสือเล่มนี้ ในเลวีติโกนั้น พระคริสต์ทรงเป็นทุกสิ่ง พระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชา พระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิต และพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งในการดำเนินชีวิตของพลไพร่ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้ ดังนั้นเลวีติโกจึงเป็นหนังสือที่กล่าวถึงพระคริสต์และเต็มไปด้วยพระคริสต์ เลขโรมันห้า ช่วงตอนต่างๆ เราอาจแบ่งหนังสือเลวีติโกออกเป็นห้าช่วงตอนคือ กฎเกณฑ์เกี่ยวกับเครื่องบูชา บทที่หนึ่งถึงบทที่เจ็ด กฎเกณฑ์เกี่ยวกับการปรนนิบัติ บทที่แปดถึงบทที่สิบ กฎเกณฑ์ที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กฎเกณฑ์เกี่ยวกับเทศกาลเลี้ยง บทที่ยี่สิบสาม กฎเกณฑ์และคำเตือนอื่นๆ บทที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด จบตอนที่หนึ่ง คำนำ จากหนังสือบทเรียนชีวิตเลวีติโกเล่มหนึ่ง พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจหนังสือเล่มนี้ กรุณาติดต่อ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ถึง เก้า หรือ ไลน์ แอท Gospel Bookroom